สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ขอถอดแมสครับวันนี้มาชมบรรยากาศดี อ่า บริษัทมิตซูนะครับผู้ชม วันนี้ก็ พอดีว่าภรรยามันจะถอยรถใหม่นะครับคุณผู้ชมพอกันเลยครับว่ารถใหม่นี่เป็นเป็นจะได้พ่องนะครับรถมิตซูมิชิครับมาพอเลยครับ ไปชมบรรยากาศกันเลยครับ นี่ครับบรรยากาศแถวๆนี้นะคุณผู้ชม บริษัทโอ้โหสะอาดสะอ้านครับบริษัทครับ มาพอกันครับว่า จะเป็นมิตซูแบบนี้นะครับ รุ่น ป้ายแดงครับป้ายแดง หน้าตาแบบนี้ครับ ลักษณะก็จะเป็นรถ อีโก้คาร์นะครับ ก็ถือว่า บ่ได้น้อยบ่ได้เล็กขนาดนั้นนะครับก็ถือว่า พอดีพองามครับกับบ่ใหญ่จะได้นะครับท่านผู้ชม มาพอบรรยากาศครับป้ายแดงครับ ตอนนี้ก็เป็นรถมิตซูที่จังหวัดน่านครับคุณผู้ชม มาพอเราหลอบข้างครับ นี่ครับ เดี๋ยว จะถามว่า เปิดแหมกำว่า รถมิตซูอันรุ่นอันหยังนะครับนี่ครับ จะเป็นรถสี่ประตูครับ คุณผู้ชม รถสี่ประตูครับ อ่า อ่านี่ครับ โอ้เป็นรุ่นนี้ครับคุณผู้ชม อ่านว่าแอททราคนะครับรุ่นแอททราคก็รู้สึกว่าจะใส่ของได้หลายครับคุณผู้ชมนี่ครับ วันนี้ก็ขออู้กำเมืองครับคุณผู้ชมนี่มาขอรอบข้างครับ มาขอรอบข้างรถ รอบข้างรถครับเนี่ย <laughs> รอบข้างรถ ราคาก็ประมาณ ห้าแสนกว่าครับ ห้าแสนกว่าบาทนะครับผู้ชม ออปชั่นก็ได้หลายอยู่ครับออปชั่นได้เยอะเลยครับรถรุ่นนี้ครับ ก็จะมีไฟตัดหมอกครับ รถไฟก็จะเป็นระบบไฟไม่ใช่ แอล อี ดี นะครับรถไฟธรรมดา ก็ถือว่า ถามว่าใหญ่ใหญ่ขนาดไหนครับผมผมจะไปพอครับใหญ่ขนาดไหนนะครับ ก็คือว่าบ่ได้ใหญ่ตัวไหนครับก็ ขับรถในเมืองก็สบายอยู่ครับสำหรับคุณผู้หญิงครับสบายแล้วครับคุณผู้ชมครับ แต่ผมได้ชอบรถ <laughs> แต่คุณรถของผมเป็นรถผมผม ชอบรถกระบะครับ นี่แหละจะเป็นรถของภรรยาครับเอาไว้ใจขับในเมืองนะครับ ก่อนๆก็เคยเคยใจรถ หลายยี่ห้อครับโตโยต้าห้อง แล้วก็นิสสันห้องวันนี้ก็ขอมาเปลี่ยนเป็นรถ มิตซูพอครับ <laughs> ลองใจวะครับ ผมสงสัยว่าคงจะใจเต้าเท่าแล้วครับ <laughs> เพราะว่าภรรยาผมก็อายุหกสิบแล้วครับ คงจะพอแล้วครับรถนี้นะ <laughs> ว่าจะ ส่วนตัวผมเนี่ยคงยังจะใจลองทดลองใจรถไฟฟ้าแบตเตอรี่พอนะครับว่าเป็นจะได้นะครับ คงจะมีโอกาสได้ขับอยู่ครับแบตเตอรี่นะครับ รถแบตเตอรี่นี่ก็เป็นรถน้ำมัน เบนเบนซินครับคุณผู้ชมรถเบนซินครับ เอาไปพอด้านพุ่นครับพอเชลฟ์เปิดกระบะครับ เนี่ยมาเปิดกระบะ
อันนี้เป็นตัวเติมลมไปเอาปีกเสียบแจ็คเข้านี่
โอ้
มันจะมีสาย
รู้สึกว่าจะใส่
ปีกเสียบ แจ็คเข้านี่แล้วปีกพอตรงนี้
จะใส่ในของได้เยอะครับ
เสียบเข้าในไฟฟ้าเนี่ยหรือเสียบไฟบ้านนอกก็ได้น้ำมันกระจาย มันก็จะเติมลมให้ปีโดยอัตโนมัติเอาไปใจเติมลมมันมันจะอะไรก็มันจะปะให้ปีนะ คือบอกว่าชุดช่องดับสูงการใช้งานผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่าการใช้งานในสายมันทางรถยังไง ตัวนี้ตัวนี้นี่นี่
ยังไปพออันเชียวเป็น บอกนะครับ การใส่
งัดตัวนี้เอามา
ใส่หลักจุงครับ
เนาะพี่เนาะงัดตัวนี้เอามาพี่ดึงมันอยู่ในไซส์นี่เนาะดึงออกมาเลย
ใส่หลักจุงนะครับ
มันเหมือนปากพี่เอาเอาสไลด์นี่เอาดึงออกมานี่ผมดึงเอามาแล้ว
ใส่หลักใส่หลักจุงต้องใส่ตรงนั้นคุณผู้ชมใส่ไปตรงนั้นนะครับ
มันจะมีจุดอยู่ในนี้
ใส่หลักจูงครับเพื่อเป็นเกียร์ออโต้นะครับ
หมุนหมุนเข้าไปหมุนตัวนี้ข้างในนี่นะฮะ
ถ้าเกียร์ออโต้ต้อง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 ยกหน้ารถนะครับไม่ไม่อย่างนั้นก็
เวลามันเสีย ยกหน้าลอยขึ้นหนักถึงได้แต่ถ้า
หลักจูงแค่ล้อหลังนะครับ
ถ้าเกิดว่า ปีมามัดคือมาลากโดยตรงเกียร์ออโต้เสียเลยนะฮะ
อืม
พอเกียร์แพงมาก
อ่า
ถ้าออโต้ถ้าเกียร์เสียคือมันเหมือนเกียร์ธรรมดาเกียร์ธรรมดาก็เกียร์ว่างที่มันมันหนักได้เนาะแต่เกียร์ออโต้ต้องยกหน้าลอยนะ
อ่า อ่าเกียร์ออโต้ต้องยกหน้าลอยครับ
ไม่งั้นจะเสียถ้ารถมันเสียนะอย่าอย่าไปลากจูงนะ
อ่า อ่า
ลากจูงต้องยกหน้าลอยขึ้น
ยกหน้าลอยขึ้นนะครับ
ใช่
ครับ
อันนี้จูงเบาๆหน่อย
ยกหน้าลอยขึ้นคือเกียร์ออโต้นี่เกียร์ออโต้ครับคุณผู้ชม
เดินมาเข้าข้างนี้เขาจะงัดตัวนี้เอา
นี่เป็นเกียร์ออโต้ครับ
เอาอยู่ที่
อ่าจิ้มงัดตัวนั้นออกมาครับตัวนั้นออกมา
อยู่ มัดตัวของเราเองเนาะ
แล้วก็ใส่ตัวไอ้เขาเรียกว่าตัวเสริม ไว้สำหรับยกล้อ หน้ารถยกล้อหน้า
คนในนี้เขาทำให้
แถมตรงนี้ให้เราครับ แถมถาด ถาดเขาเรียกถาดกันเปื้อนนะครับถาดกันเปื้อน ถาดกันเปื้อนครับคุณผู้ชม
เข้าเพื่อนเพื่อนเพื่อนนี่เอา
ถาดกันเปื้อนนะครับ
แต่ละ
ถาดกันเปื้อนครับ
ห้องนั้นห้องนี้
<laughs> เชื่อบอกว่าแถมกระดาษ <laughs> นี่ครับก้นเขาจะยาวใส่ใส่ของนี่สบาย
แล้วก็ ของพี่เดี๋ยวผมเช็คของแถมของพี่ของฟ้านี้ละ
นี่ครับ
สภาพเปลี่ยนนี้ละหน้าหลัง
ป้ายแดง
ของพี่จะคาดแค่ตรงนี้
ศูนย์แปดศูนย์หนึ่งครับ
ปลายท่อปลายท่อนี้ละนะ น้ำของเขาใส่ปลายท่อแล้วกันครับ
ศูนย์แปด
คือปลายท่อคือตัวนั้นนะ
ศูนย์แปดศูนย์หนึ่งก็ถ่ายไว้แล้วซื้อหวยครับ
เดี๋ยวนะ คือมันมันจะแตกอะไรเนาะ โอเคน้ำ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 อย่างที่อธิบายเพื่อแบบตรงนี้
อ่าเดี๋ยว
เปิดฝากระโปรงปืนนี่นะปืนที่นะตอนนี้ไปนะ
โอ้เปิดฝากระโปรง
นี่น้ำขึ้นนี่ เนาะ อันนี้น้ำมันเบรกนะฮะอันนี้น้ำปัดน้ำฝนคือตัวนี้นะเราใส่มาจากโรงงานแล้วนะพี่อยู่ระดับบนนี้นะนะฮะแต่พี่จะใส่ตัวนี้ใส่สูงขึ้นบนนี่นะอันนี้มันใส่มาทั้งหมดแล้วนะฮะเพราะถังมันจะยาวไปถึงนู่นเลยอ่าใส่ที่ปัดน้ำฝนใส่นี่นะบัดนี้เอาแชมพูก็ใส่เนี่ยมันจะมีน้ำยาของมันขายนี่กระป๋องเก้าสิบบาท
ใส่เครื่องนี่ เออน้ำยาใส่
ผสมน้ำใส่นี่
น้ำละ
ถ้าเอาแชมพูก็ใส่ ตัวเนี้ย
มันจะเสีย
จะกระด้างเร็วแล้วกับเวลาตากแดด มันจะแข็งแล้วมันจะหูดกระจกดังเอ็ดออดเอ็ดออด นะ
อ๋อ
ครับน้ำยาอย่างเดียวน้ำมีน้ำยาของมันขายน้ำมันเบรกนะ อันนี้น้ำรอเย็นเครื่องยนต์อยู่เพ่เปิดนี่ ถ้าน้ำแห้งเติมนี่ แต่ถ้าเข้าศูนย์ช่างเขาเช็คนี่แล้ว
เออถ้าสูงเช็คนะ
มันจะอยู่ระดับบนนี่นะพี่เห็นปะเนี่ยสีเขียวนี่เห็นปะ
ครับอ่า
เนี่ยแต่ห้ามไปเติมล้นถึงถึงระดับนี้นะฮะบางคนเติมล้นจนขึ้นเพ่
เขียว อ่า เออ
เพราะน้ำมันจะล้นขึ้น
โอ้
ครับบ่ต้องไปเติมล้นอันนี้เหมือนกันแบตเตอรี่ถ้าประกันปีหนึ่งนะฮะ เวลาปีจะเติมนะแบตเตอรี่ผมลงได้นะ
ถ้าจะถึงนั้นศูนย์
อ่ะแบตเตอรี่ปีสังเกตขีดขีดดำกับขีดขีดนี่กับขีดบนก่อนเมื่อปีเติมถึงขีดนี่พอ เติมทุกเติมอย่างนั้นครับเคี้ยวสีดำมันลงไป เอาน้ำน้ำกันเนี่ยหยอดใส่นี่ทุกช่องนะเดี๋ยวได้ไปเติมกับช่องนี้นะคือเปิดทุกช่องเติมให้มันถึงขีดนี่พอห้ามไปล้นเพราะในนี้มีน้ำกรดเดี๋ยวเวลารถของขี่ไปไกลๆแบตมันห้อนอ่าแผ่นธาตุข้างในมันขยาย อ่าน้ำนี่มันจะพุ่งขึ้นมาบอกพุ่งขึ้นมาแล้วน้ำก็จะล้นล้นปั๊บในนี้มันมีน้ำกรดนะมันนะพี่น้ำกรดปั๊บมันจะไปกัดรถกัดรถปั๊บรถจะเป็นสนิมทันทีเลยย้ำรถพี่จะเป็นสนิมหมดเวลาขายมันจะไม่ได้ราคา แต่ไปเติมจนล้นเดี๋ยวเข้าศูนย์เขาเช็คนี่เลยแต่อันนี้เดี๋ยวพอจะเจอเลย อย่างน้อยถ้าว่า
รุ่นรุ่นนี้สามสูบครับ
ตัวนี้มัน ตัวนี้มันหมดอายุแล้วสมมตินะ
รุ่นนี้สามสูบครับคุณผู้ชมสามสูบ
พี่ตัวนี้ถ้ามันหมดอายุแล้วพี่น้อยพี่จะมีความประสงค์จะเปลี่ยนเป็นแบตแห้งกัน แต่ว่าผมก็ได้ถ้าบอกเข้าใจเอาแบตแห้งเขาเป็นการมาเติมน้ำกันแต่แบตจากรถยนต์เนี่ยแบตแบตใหม่เนี่ยคือจากโรงงานเขาจะเป็นแบตน้ำหมดเลยเด้อแต่ถ้าว่าใจได้หนึ่งปีหรือสองปีเจอจริงๆมารับประกันปีเดียวแต่ถ้าปีได้สามปีอีกอะก็ดีของปีไหม แต่แต่ถ้าปีบ่ทีนะมันจะขึ้นได้แค่ปีเพราะรถมันไฟมันไม่ได้ชักเขามันจะเสียเร็วแต่ถ้าปีขี่ตลอดเนี่ยแบตมันจะสม่ำไฟมันจะเข้าสม่ำเสมอแล้วมันจะขึ้นได้เหมือน ตัวนี้อ่ะคือถ้าเห็นว่าปีจะเป็นแบตแห้งบอกผม มีขายอยู่ แต่ตอนนี้คือมาจากโรงงานคือตอนนี้ที่ที่สุดรับประกันหนึ่งปีนะฮะ
ใส่ไปก่อนเดี๋ยว
แล้วคือกับนี้อย่างนั้นนะพี่เวลาปีพิษปากกระโปรงหมดทุกคนนะฮะ ดูกันนะฮะ ปล่อย ปล่อยมันงับเอง อ่ะเอาเราไปโคตรดูคนเป็นแมนด้วยนะ โคตรนี้ขาวกระโปรงอยู่ผม
ปล่อย
มันมันจะ
ต้องเปิดข้างบน
ใจ
เปิด
มีทางผมนั่นไม่ได้
เปิด เปิด
ตอน เดี๋ยวเขากะ
สอนคุณผู้หญิง
เขาเซ็นเอกสารในกำเดียวแต่เขาสอนนี่มันเป็นกันเนาะ
เป็นเป็นครับ เดี๋ยวให้เชลสอน
นี่นะ
สอนในการใช้ เปิดกุญแจเหมือนเดิมครับนี่รุ่นนี้เปิดกุญแจก็ดีครับเปิดกุญแจ แบบนี้ รุ่นนี้เปิดกุญแจเปิดกุญแจปกติครับรุ่นนี้เปิดกุญแจปกติ
ที่ไหนครับ
นี่คือนี่นักนอก
อ่าใกล้ๆกันเราไปไปตัดนอกไปตัดนอกนี่ต่างหากที่เกิดขึ้นมาอันนี้เขาเขาเปิดหลังเขาก็เขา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 นะ